แหมน้ำปลาหอมฝานมะนาวบีบเนาะพริกซอย ไม่น่าส่งให้ลูกค้า
หนูนาสด2 โลนะคะนี่ ลูกค้าสั่งส่งออนไลน์แบบ ย่างแล้วส่งออนไลน์นะคะ เตรียมไปย่างกัน
มาค่ะพี่น้องวันนี้จะมาย่างหนูนาส่งออนไลน์ให้ลูกค้าลูกค้าเรียกร้องนะคะลูกค้าแบบ เจ้านี้สั่งปูกันประจำแล้วก็ติดตามมาก็ตั้งแต่สมัยอยู่ช่อง บ้านแดงนะคะ แล้วก็ตามมาจนถึงแอปฟ้า <laughs> เรียกว่าติดตามกันมาแบบต่อเนื่องเลยแล้วก็สั่งมานานแล้วนะคะแต่แอมไม่ได้ส่งออนไลน์เนาะแต่เที่ยวนี้ขอร้องว่าให้ย่างส่งค่ะเดี๋ยวเรามาย่างหนูนาลองส่งกันครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่จะส่งออนไลน์นะคะเดี๋ยวลองดูว่าจะ เป็นยังไงเนาะ ย่างเดี๋ยวเราจะย่างแล้วก็ แพ็คส่ง ลูกค้าจะออกจะจ่ายแค่ค่าหนูกับค่าขนส่งนะคะค่ากล่องค่าอะไรแอมจะใช้เป็นกล่องรีไซเคิล แพ็คส่งให้นะคะ ก็ประหยัดต้นทุนให้ลูกค้านะคะก็เกรงใจเนาะโอ้โหสั่งแล้วก็ค่าขนส่งก็แพงแพงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาดูกันย่างเลย ต่อไปได้ที่แล้ว แหมน้ำปลาหอมฝานมะนาวบีบเนาะพริกซอย ไม่น่าส่งให้ลูกค้าเลยนี่แล้วนี่ อันนี้ยังร้อนๆอยู่เลยนะไอร้อนยังอยู่เลยเดี๋ยวให้เย็นก่อนแล้วค่อยมัดปาก3ตัวสุดท้าย2ถุงแรกถุงละ4เหลือ3ตัว เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอให้แบบเย็นลงสักหน่อยแล้วก็ ไปส่งกันเลยดีกว่าไป กำลังร้อนๆเลย ลงจากเตาใหม่ เดี๋ยวให้ดูผลงานรวมหนูย่าง นี่2 โล ตอนที่ช่าง10ตัวนะคะ2 โล 1 ขีด และอีกตัวหนึ่งอ่ะช่าง เพราะว่าทีแรกจะไว้กินเองนะช่างแล้ว3 ขีดเป็น11ตัวนะคะนี่ แถม เป็นไงน่ากินไหมไอร้อนนะคะยังร้อนอยู่12ถุงแรกนี่ก็ยังร้อนอยู่นะเดี๋ยวไปให้เย็นลงแล้วก็ไปแพ็คกล่องกันเราต้องแพ็คถุงอีกทีเนาะจะไปส่งอย่างนี้ไม่ได้นะ ไป ลองดูนะคะเป็นเจ้าแรกนะคะที่แอมทำส่งแบบนี้นะปกติแอมไม่ค่อยส่งนะแบบเนี้ยเพราะว่า ขายตามบ้านก็ น่าจะพอแล้วแต่ว่า ลูกค้าเรียกร้องนะคะลูกค้าเจ้านี้แบบเป็นลูกค้าแบบ ติดตามกันมาแบบ ยาวนานมากก็เลยแบบว่าอ่ะลองส่งกันดูครั้งแรกนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ส่งปูไปให้แล้วนะลูกค้าเจ้าเนี้ย ลูกค้าบอกว่า ไม่ผิดหวังนะปูที่ส่งไปคราวนั้นอะมีเสียชีวิต8ตัวแต่ยังสดอยู่นะคะลูกค้าก็แช่ตู้เย็นไว้ได้แช่ฟิตไว้ได้ และนอกนั้นก็แข็งแรงหมดเลยเขาบอกอย่างนี้ จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ต้องถามเขานะ แต่ว่าอันเนี้ยพอได้เนาะเพราะเคยส่งไปย่างอะส่งแบบเนี้ยมันไม่ค่อยเสียแล้วนะคะพอส่งไปพอเย็นลงแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ส่งไม่เสียนะคะ ไปตอนนี้มาอยู่ที่นาแล้วนะคะ นี่ มาเด็ดกะเพรา แล้วใบมะกรูด แถมลูกค้านะคะ คือลูกค้าออกค่าขนส่งเองแม่ค้าจะใส่อะไรไปก็ได้นะคะแม่ค้าไม่ต้องออกค่าขนส่ง หนูก็ขายราคาย่อมเยาแล้วนะไม่แพง แถมไปนะอันนี้1 ขวดหน่อไม้ดอง ย่างให้ฟรีๆด้วยนะ <laughs> เหมือนอยากขายอ่ะ อันนี้คือกะเพราเราจะแถมไปให้ เพราะว่าลูกค้าอยู่กรุงเทพนะคะ คิดว่ากรุงเทพอะไรก็แพงแน่นอนนะเพราะเมื่อก่อนเราเคยไปอยู่อยู่นะ สมุทรปราการ อะไรก็แพง ชะอมนิดเดียว3 กรัม 20ไข่ฟองนึงชะอมยังไม่พอไข่ฟองนึงเลย ไปอย่างนี้เลย อ่ะมาแพ็คของกัน อันนี้เป็นหน่อไม้ดองแถมให้1 ขวดนะขวดใหญ่นะขวดลิตรหนึ่ง มีที่กั้นด้วย นี่หนูนา2 โล แล้วแถมไปให้ตัวหนึ่งอ่ะ3 ขีด ทีแรกว่าจะไว้กินเองนะ ก็แถมไปเลย แต่ว่าย่างแล้วไม่รู้เหลือเท่าไหร่นะคะ ไม่ได้ชั่งดูอะค่ะ ลืมชั่งมา ใส่ไปเลย กะเพรา แพ็ค นี่เป็นครั้งแรกนะที่แอมส่งหนูออนไลน์เนี่ย แถวบ้านมันไม่มี รถที่เป็นแช่แข็งอะ ถ้ามีแล้วก็จะรับเลย ต้องเข้าไปในเมืองอะ แล้วจากบ้านห่างจากในเมือง20 กว่าโลนะคะ <laughs> ไม่ไหว แต่จริงๆก็ไม่รู้ว่าเขาถ้าเกิดว่าเราแบบ รวมๆหลายๆบินหลายๆ เจ้าแล้วเขาจะวิ่งมารับที่บ้านเราหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะไม่ได้ลองติดต่อเขาดู รถห้องเย็นเนาะอันนี้ก็ส่งแบบธรรมดาแต่ก็ส่งแบบด่วนนะ ครั้งที่แล้วส่งปูไปเจ้าเดียวกันกับปูนะคะเนี่ยก็วันเดียวก็ถึงเนาะ ส่งวันนี้เย็นๆพรุ่งนี้เช้า สายๆก็ถึงแล้ว ลูกค้าเลยแบบ อยากกินหนู แอมก็กลัวจะเสียเนาะ แต่ลูกค้าแบบรับได้ก็โอเคอยู่ แล้วหนูย่างอ่ะ ถ้าชั่งแล้วก็แห้งเนี่ยยังไงก็ลดนะคะน้ำหนักอ่ะ แต่เมื่อก่อนเคยส่งไปย่างอยู่นะก็ส่งได้อยู่เนาะ นี่เห็นเลยนะว่าแพ็คอะไรใส่อะไรไปบ้างแล้วก็ปิดเลยนะลังอะ ไม่ต้องเปิดแล้ว หนูก็ใส่ไปแล้ว หนูยังอุ่นๆอยู่เลยนะเมื่อกี้จับดูย่างสดๆใหม่ๆ แต่หนูวันนี้ทำไม่ทันแล้วนะคะส่งไปให้พ่อกับแม่ ตัวเองทำไม่ทัน มาย่างหนูด้วยเนี่ยไม่ทันส่งขนส่งแน่เลยเดี๋ยวเย็นก็มีงาน คลิปนี้ขอแบบเพียวๆเลยนะ ยาวๆ ก็คือว่า ขอเพียวๆเลยแบบไม่ได้ตัดต่ออะไรมาก เพราะนานๆเราก็ทำแบบนี้ทีเนาะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะนี่ลูกค้าเตรียมรับได้เลย ก็น้ำหนักก็พอได้อยู่นะ กลัวเทปอันเนี้ยจะหลุดจังเลยเนี่ยที่แปะกำลังเนี่ยไม่ดูแล้วไม่ค่อยแน่นหนาเท่าไหร่เลย เทปซื้อมาม้วนละ20ถ้า 3M มันจะอยู่ไม่มีขายอะแถวบ้าน 3M อะ ก่อนซื้อที่ทางโน้นไม่ค่อยได้ไปแล้วเดี๋ยวนี้ ไปส่งของกัน